สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้วันออกพรรษา เวทีมวยช่องเจ็ดสีวันนี้ถ่ายทอดเวลาเดิมนะครับบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้แก้มืออีกครั้งกับทางด้านเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ปพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมพบกับทางด้านพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนพบกับท่านเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด หรือเจ้าคูโบต้าลูกมะขามหวานพบกับทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำที่ตรงนี้เป็นสิ่งดีๆนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มันก็จะมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกนะครับสองวันสามวันเลย มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปเสียค่าโทรฟังเรท ไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user สองร้อย สามร้อยนะครับที่ตรงนี้ฟรี เราอยากดูตอนไหนก็เข้าไปดูได้เลยและที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับ ใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ และแฟนคลับที่อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคา เอส พี เค สองสี่ นะครับมีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ สองพันสี่ร้อย กว่าท่าน ก็จะเป็นกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ ก็จะมีบริการข้อมูลมวยนะครับฟอร์มการชกมีน้ำหนัก มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่าน และมีราคาสดๆส่งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอยากเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นเบอร์ผมนะครับก็จะขึ้นไลน์เป็นเบอร์ผมนะครับก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่ามีความประสงค์จะเป็นพี่น้องร่วมชายคา เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นเทียนงามมาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัด เพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ปมาร้อยเสียมีร้อยมาร้อยสิบห้าปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับนักชกฝรั่งเศสเนี่ยมาร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดส่วนพุทธน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดนะครับนักชกสังกัด ทีมงานผู้จัด มา หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอนาคตไกลมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด ส่วนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ก็มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด เพชรน้องเนยหรือเจ้าคูโบต้ามาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดเพชรมงคลก็มาเท่ากัน หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดนะครับต่อไปมาดูราคาเรท คู่แรกนั้นเทียนงามเคยแพ้มานะครับเพชรนิยมเคยชนะมาเรทเปิดมาเป็นต่อ ห้าสี่ เพชรหนึ่งกับพุทธนะครับเพชรหนึ่งเป็นต่อ สองหนึ่ง สองพยัคฆ์กับเพชรฤทธิ์สองพยัคฆ์เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด เพชรน้องเนยเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปดไหลไป สามสอง นะครับนี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ครับตัวนี้จากนาจรวยอุบล ซ้อมอยู่ที่ บ้านโคกครับเขื่องในอุบลราชธานีกับพี่นักบินเปรมชัยนะครับเป็นทหารอยู่ที่ค่ายปักธงชัย ฝีมือดีเข่าในแข็งแกร่งไฟนี้ก็ซ้อม ดูดีพอสมควรนะครับส่วนเพชรนิยมเนี่ยเคยชนะมาแบบชูสวนนะครับหมดห้ายกเป็นรอง แปดหนึ่ง สิบหนึ่ง วันนี้มาต่อยที่จะสีเปรียบเสมือนเจ้าบ้านนะครับเพชรนิยมเข่าในแข็งแกร่งหน้าเสือดี เรทเปิดมานะครับเป็นต่อ ห้าสี่ วันนี้ลงทุนรองไปเถอะครับ รองมาที่เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ เข่าในแข็งแกร่งการฟิตซ้อมดีร่างกายดูดี มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อแน่นอนรองแล้วก็ตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็มีโอกาสได้ตังค์และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยคู่แรกเปิดหัวมาชอบไปที่เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะครับคู่ที่สองเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมเจอกับพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด เพชรหนึ่งเนี่ยนักชกจากฝรั่งเศสตัวนี้เตะขาต่อยหมัดแรงปั้มทีรุนแรงถอยท้องถอยหน้า มีลุ้นตลอดส่วนพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนี่แข็งแกร่งครับหมัดหนักศอกคม ซ้อมทีมงานผู้จัดแต่ว่าเพชรหนึ่งนี่บูสู้ดียันห้ายก ผมมองว่าดูดีกว่า และเป็นทีเด็ดในรายการวันนี้เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมลุ้นได้ตลอดห้ายกเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับเป็นทีเด็ดในรายการวันนี้ คู่ที่สามครับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนเจอกับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด สองพยัคฆ์นี่ฝีมือดีหลากหลายฟอร์มสดนักชกรุ่นน้องที่อนาคตไกล ส่วนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเนี่ยนักชกจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเคตัวนี้ขวางหน้าดันแทงสูงยาววันนี้เรทเปิดมาเป็นรองหน้ารองมากครับ ต้นต้นเนี่ยอาจจะเป็นรองฝีมือความเร็วเป็นรองแต่ว่าปลายปลายเนี่ย ลูกขวางหน้าดันแทงลูกเข่าในแข็งแกร่งผมมองว่าวันนี้น่ารองมากรองเป็นทีเด็ดในรายการครับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด และคู่เอกรายการวันนี้นะครับเพชรนกเนยนกเขากมสิบเอ็ดหรือเจ้าคูบาต้าลูกมะขามหวาน แต่ก่อนนี่ซ้อมอยู่กับ พี่เบลลมขามหวานนะครับวันนี้เจอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม เพชรมงคลเนี่ยขึ้นมาเป็นต่อต่อยไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นรองต่อยดีนะครับต้นๆเนี่ยคงกินเพชรน้องเนยยาก เพชรน้องเนยฝีมือดี ลักเตะก้านคอเก่งนะครับตัวนี้อันตรายอยู่ เรทเปิดมาเป็นต่อเนี่ยอย่าเพิ่งเข้านะครับรอให้ราคาเบียด เพราะว่าต้นๆกินเพชรน้องเนยยากแน่ราคาเบียดแล้วค่อยเข้านะครับเพราะว่าเพชรมงคลหนักแรงมั่นคงกว่าจะชนะได้ก็ต้องรอปลายๆนะครับต้นๆกินยากหน่อย ปลายๆผมมองว่าลุ้นผ่านได้นะครับผมชอบที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม รอลุ้นปลายๆนะครับสรุปเมื่อรักไม่ชอบวันนี้คู่แรกลงทุนลองไปที่เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์คู่ที่สองเป็นทีเด็ดในรายการนะครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมคู่ที่สามรองเป็นทีเด็ดในรายการอีกตัวนะครับเพชรนกเขากมสิบเอ็ดและปิดท้ายรายการโดยเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มรอเบียดท้ายๆขอบคุณสำหรับแฟนคลับนะครับที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ